ไอคนได้เงินหมื่นก็ดีใจด้วยนะครับแต่เฟสสองนี่นะไม่รู้จะลูกผีลูกคน <laughs> เอานะเขาบอกว่าเฟสสองเนี่ยได้เป็นดิจิตอลนะฮะ นะไอ้กลุ่มเปราะบางอ่ะเออเอาไปเถอะคนพิกงคนพิการคนแก่เอาไปเถอะหนึ่งหมื่นแจกเงินสดไปเลย นะอยากใช้ซื้ออะไรก็ไปซื้อ นะ ส่วนเฟสสองนี่นะครับเตรียมรับชะตากรรม เป็นเงินดิจิตอลแถมจะไม่ได้หนึ่งหมื่น อาจจะได้แค่ห้าพัน เฮ้ยเพราะเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยจะเปราะบางเท่าไหร่นะเป็นกลุ่มแข็งแรง <laughs> เอ้ยนะก็มีความหวังกันต่อไป นะครับเออ คนที่ลงทะเบียนไปตั้งแต่ เมื่อ อะไรเดือนที่แล้วนะโอ้โหพากันลงทะเบียนกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะ เออนะครับนักลงนักเรียนนี่แห่ถ่ายรูปถ่ายอะไรนะสแกนน้องสแกนหน้ากัน กะว่าจะได้เงินหมื่นแม่ ฝันสลายซะแล้วนะครับอืม ฮะซึ่งเขาบอกว่าอาจจะแจกได้หลายรูปแบบอย่างนี้ว่าอย่างนั้นนะ เออก็หลอกล่อกันต่อไปขายฝันกันต่อไปนะ เออเนาะ ทำยังไงได้เนาะก็ต้องรอเงินเขาก็ต่อไปนะซึ่งแอดมินก็นะ ไม่ได้อยู่กลุ่มเปราะบางอะไรเขาหรอกนะครับเออ นะแต่ก็ดีใจด้วยนะคนที่ได้โอ้โหบางคนนี่ร้องห่มร้องไห้เลยนะไม่เคยจับเงินหมื่น ไม่เคยจับเงินหมื่นอะไรก็ตอนลุงตู่ก็แจก นะแต่ไม่ได้แจกทีเดียวรวดเดียวหมื่นหนึ่งไงแจกเดือนละพันเดือนละพันเดือนละพัน เออสงสัยมันไม่สะใจเท่าเงินหมื่นนะแต่เงินหมื่นนี่มันอยู่ได้แป๊บเดียวไง มันมาแป๊บเดียวเนี่ยเห็นแล้วเห็นมีดราม่ากันเยอะแยะเลยนะบางคนก็ไม่ได้สิทธิ์บัตรคนจนบางคนก็โดนหักอะไรก็มี นะบางคนไปกดเหลือ สี่พัน บาทอย่างนี้ก็มีเออ นะครับโอ้ดราม่าเยอะแยะเลยบางคนบอกโอ้โหบางคนก็บอกเปราะบางไม่จริงบางคนมีรถป้ายแดงได้ครอบครัวละหมื่นได้ห้าหมื่นก็มีเออ นะ นะก็ว่ากันไป นะครับ อืม ส่วนที่คนที่ยังไม่ได้ก็ต้องรอหน่อยแสดงว่ายังไม่เปราะบางเท่าไหร่ <laughs> นะบางคนก็น้อยใจบอกโอ้ยผมต้องทำยังไงเนาะถึงจะได้เป็นคนจนนะเขาต้องขายรถขายบ้านขายอะไรหรือไง เออนะครับ บางคนก็อิจฉาอิจฉาบอกโอ้ยอิจฉาจะได้คนได้เงินหมื่น นะกดเงินไปปุ๊บปั๊บแต่ปรากฏว่าบางคนก็ไปใช้หนี้นะ เออไปใช้หนี้ห้าพันเหลือห้าพันอย่างนี้ก็มี นะครับใช้หนี้นอกระบบ นะ เออ เออก็ไม่รู้ว่าเจ๊ ป้าคนที่ซื้อมือถือได้ยังนะ เออที่อุตส่าห์ลงทุนไปซื้อมือถืออะที่อยู่โคราชอะ ไม่รู้ว่ายายป้าคนนั้นน่ะได้หรือยัง นักข่าวคนไหนช่วยไปตามหน่อยสินะป้าได้ยัง <laughs> คุ้มค่ามือถือไหมซื้อมือถือไปสี่ห้าพันนะ เออ นะครับไม่รู้ว่าอยู่กลุ่มเปราะบางเขาหรือเปล่านะเออขาดทุนนะสิอืมเนี่ยเห็นไหมไปหลอกประชาชนซื้อมือถือจะได้เงินดิจิตอล นะปรากฏบอกไม่ต้องซื้อหรอกมือถือได้แล้วนะครับเห็นไหม เงินดิจิตอลนะตอนนี้ก็มาหลอกคนกลุ่มกลุ่มอื่นต่อซึ่งไม่รู้จะได้หรือได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อยอะรัฐบาลชุดนี้ไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้หรอกครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อย เออก็ขอเป็นเงินสดเถอะวะนะ เขาแจกเงินสดแล้วก็แจกเงินสดไปสิใช่ไหม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ